ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ หมายจับลวง ข่าวหมายจับ ไอ้หนุ่มรถไถ เมื่อหลายวันก่อน มีคนสอบถามมาทางทนาย จำนวนไม่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้น ทนายขออธิบายให้หายสงสัย ว่ามีหรือไม่มีหมายจับ สรุปง่ายๆ หมายจับมีแต่เป็นหมายลวง เพราะฝ่ายหนึ่ง จะมาคว้า หนุ่มรถไถ อีกฝ่ายหนึ่งกลัวหนุ่มรถไถหลุด เลยมาชิงตัวไปค้นหากบ โดยอ้าง ให้อีกฝ่ายว่าตนมีหมายจับ อีกฝ่ายหนึ่งเกรงใจ และไม่มีการตรวจสอบให้ชัดเจน จึงหลงเชื่อว่ามีหมาย ดังนั้นจึงทำให้ YouTube ที่ได้รับข้อมูล หลงทาง อีกกลุ่มว่ามีหมาย อีกกลุ่มว่าไม่มีหมาย สรุปอ้างว่ามีหมาย แต่ไม่มีหมาย ไม่มีใครผิด ใครถูก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ตบมือให้ดังๆไปทั่วโลก เลยคำพูดของคุณชัดเจนมาก เล่นกันจนเละ ไม่มีความละอายแก่ใจกันเลยวงเล็บ น่าอายปลาส้ม ถัดมานะครับบอกว่า ติดตามข่าวนี้มาตลอดและดูตามเหตุและผล ตามความน่าจะเป็นจริงที่สุด แต่ก็มีข้อสงสัยต่อเจ้าหน้าที่รัฐ มากมาย ในการทำงาน หดหู่ใจที่ต้องมาเห็นความเสื่อมของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเพียงผลประโยชน์มหาศาล ที่ทำกันเป็นขบวนการ จากคนล่างๆไปจนคนที่สูงที่สุด น่าละอายใจ ที่ประเทศไทยเรา มีคนนับถือ ศาสนาพุทธ มี 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ กลับทำในสิ่งตรงข้าม ได้อย่างน่ารังเกียจ ไม่มีคำว่าเกรงกลัวต่อสายตาประชาชน เทาบวกดำ กับได้ดีในยุคสมัยนี้ คำว่าบาปกรรม มองข้ามหมด ผู้ถือกฎหมาย ใช้อำนาจตามใจตนเอง ช่วยเหลือพวกเดียวกัน ทนายอยู่วงการ เกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องคดีต่างๆ น่าจะรู้และเห็นอะไรมาเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นยุค 4 5G ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มพาลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ขับรถป้ายแดงรับทราบข้อกล่าวหา ลุงพลโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาทนายตั้มโผล่พาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ นัดหมายให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพลรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีของน้องชมพู่โดยพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา จากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ลุงพลในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 โดยทางผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ซึ่งมีการ ยืนยันว่ามีการเรียก นายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาโดยระบุสถานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ต่อมาเวลา 15:40 น.นายชัยพลวิภาพร้อมทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัว โดยในการมาครั้งนี้เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายมาตรา 288 ซึ่งก่อนหน้านี้นายชัยพลวิภาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้ง 3 ข้อหาคือ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป และ แจ้งเพิ่มอีกวันนี้คือข้อหาความผิดฐาน ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ด่วนลุงพลโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเพิ่มหลังพบหลักฐานใหม่ เรียกลุงพลรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมฆ่าคนตายโดยเจตนาหลังพบหลักฐานบางอย่างคดีน้องชมพู่เสียชีวิต กรณีศาลอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ 44 ปี ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย 3 ขวบ ซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ก่อนถูกพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอก โดยสั่งฟ้องจำนวน 3 ข้อหา ตามที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับไว้ แต่ไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั้น ความคืบหน้าล่าสุดมีรายงานข่าวว่าตำรวจสภ.กกตูม เตรียมเชิญตัวนายชัยพลมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา คือฆ่าคนตายโดยเจตนาหลังพบหลักฐานบางอย่างเชื่อมโยงการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มไม่กลัวตาย เดินหน้าแฉแก๊งผู้กำกับโจ้ ลุงอัดลั่น มีทีเด็ด รอเผยอีกไม่นาน จากกรณีผู้กำกับโจ้กับ 6 ตำรวจ โหด คลุมถุง หัวประชาชนจนตายไปสู่การตายของนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ หลังจากถูกจับคดียาเสพติดที่สภ.เมืองนครสวรรค์ โดยญาติคาใจการตายว่าถูกพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือโจ้ ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ใช้ถุงดำคลุมหัวจนตายเมื่อ 5 สิงหาคม 64 ก่อนจะมีคลิปวงจรปิด เผยพฤติกรรมออกมาเป็นวินาทีการถูกทำร้ายร่างกายก่อนเสียชีวิต แต่สุดท้าย ญาติไม่ติดใจ สาเหตุแล้วนั้น ล่าสุด 26 สิงหาคม 2564 มีการจับกุมตัว พันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือโจ้ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ได้แล้ว Facebook ของสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความเมื่อวานนี้เวลา 17:57 น.ว่า ถ้าถามว่าผมกลัวไหม คนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวครับ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องกระแสชี้นำไปทางไหนก็อยู่ทางนั้น แต่คือการอยู่ข้างความจริง และไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ทำ ขอบคุณที่ติดตามและ support กันมาตลอด ดูกันไปเรื่อยๆครับ โลกเรามีคนที่ไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนมากไปแล้ว ผมเชื่อเสมอว่าหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน กรณีที่ก่อนหน้านี้ทนายเดชาได้ไลฟ์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่มีทนายความคนหนึ่งโพสต์บอกว่า มีการตบทรัพย์ ซ้อนตบทรัพย์ ไม่นำคลิปที่ได้ไปเผยแพร่สู่สาธารณะแต่กลับเอาไปต่อรองเพื่อ เรื่องผลประโยชน์กับผู้กำกับโจ้นั่นทนายเดชาระบุว่าสร้างความเสียหายให้กับตนเป็นอย่างมาก ทนายเดชาได้มีการต่อสายตรงถึงอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เพื่อพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวโดยอัจฉริยะบอกว่าเร็วๆนี้จะเปิดเผยข้อมูลอีกด้านเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของทนายเดชาอย่างไรก็ตาม ไม่เชื่อว่าทนายเดชาจะไป เรียกรับผลประโยชน์จากผู้กำกับโจ้เนื่องจากตนมีหลักฐานสำคัญว่าข้อความในแชทมีการปลอมแปลงขึ้นมาและตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทนายคนหนึ่งกล่าวอ้างว่าส่งคลิปให้แท้จริงแล้วเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจเอก อดีตผู้กำกับในจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอก วีรพัฒน์ ห้วยหงทองอดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ตนไม่ทราบว่าในห้องดังกล่าวมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตัวเล็กไว้ด้วยซึ่งห้องดังกล่าวมีรองผู้กำกับเป็นคนดูแลโดยตรงส่วนตนเห็นกล้องวงจรปิดรอบนอกเท่านั้น และ ไม่ทราบว่ามีการติดตั้งกล้องไว้เมื่อไหร่